สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KKaming วันนี้เราจะมาอยู่ในหอเฮลชั้นที่ 10 นะครับ ต้องขออภัยด้วยในชั้นที่ 789 เนี่ย ไฟล์คลิปวิดีโอของผมเนี่ยหายไป แล้วก็ คาดว่าจะไม่น่าจะทันเวลาแล้วแหละ คลิปชั้น 10 อันนี้ก็อยากจะให้เป็น เหมือนเป็น ความทรงจำของผมแล้วกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆดูแนวทางกันไว้แล้วกันเนาะ รูนทั้งหมดที่ผมได้โชว์ไว้เนี่ยก็ได้แก่มังกรน้ำโฮมุนมืดสาย support เนาะ อาร์คน้ำแฟรี่คิงลม แล้วก็กิฟฟอนไฟ จากที่เพื่อนได้เห็นก็ประมาณนี้แหละ ขอเป็นเล่าแบบ กว่าจะจบชั้น 10 อันนี้แล้วกันเนาะ ก็ ผมก็ไปหาดูจาก YouTube มาก็หาแนวทางกันมาเรื่อยๆ ปรับเปลี่ยนรูนให้มันเข้ากันเนาะ แล้วกว่ามันจะได้แล้วนี่มันลงตัวเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย แล้วในที่นี้อันนี้ ผมก็อัพ ลงทุนอัพ อาร์คน้ำขึ้นมาพร้อมกับกินเดวิมอนเหมือนกันด้วยโฮมุนมืดอีกตัวหนึ่ง ในเฟสแรกก็จะเจอกับ ไซเกอร์หรือริวไฟเนาะแล้วก็เงือกน้ำในที่นี้เนี่ยก็คือพยายามจะเก็บเงือกน้ำให้ได้ก่อนริวไฟพยายามอย่าไปแตะมันเยอะ เราก็พยายามเกาะแตกแล้วค่อยๆไล่เก็บทีละตัวเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อย อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ไอคลิปวิดีโอเนี่ยผมตัดแบ่งเป็น 2-3 ส่วนเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลา ลงเนี่ยหลายรอบมากๆเลยจะให้อัดแบบเต็มเวลาทุกอันก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร หลักๆก็พยายามเอา มังกรน้ำเอามังกรน้ำแช่เนี่ยแหละ แล้วก็กิฟ คิงลมกับโฮมุนมืดลีลีไปเนาะ อาร์คน้ำ ตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็นลูลูแต่ว่า ในเว็บหลังๆเนี่ยมันจะฮิวไม่ทันก็เลย ลงทุนเอาอาร์คน้ำขึ้นมาเนี่ยแหละ พอผ่าน wave แรกไปได้เนี่ย ก็จะเจอกับบอสหญิงเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลยก็คือผมขอ แคปบางส่วนมาเนาะ อันนี้รอบแรกผมมาเจอกับตัวตรงกลางที่เป็นสีเขียว ก็ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชื่นใจมากเท่าไหร่ แต่ก็ แช่ตัวข้างๆแล้วก็จับยัดบอสสีเขียวไปได้เลย ก็ให้มันรีบกลับเข้าร่างไปเนาะ ก็ อีกแล้ว ให้มันรีบกลับเข้าร่างไปก็ปล่อยมันไป ถ้าเกิดมันเป็นตัวสีอื่นๆเนี่ย เดี๋ยว จะบอกวิธีแล้วกันเนาะ ในที่นี้เนี่ย อันนี้คือเป็นตัวสีฟ้า ก็ อีกแล้ว จับยัดไปได้เลย ยัดบอสไปเลย เอาจริงๆก็คือทุกตัวเนี่ย ยัดบอสไปให้หมดเลยก็ได้ จะสีฟ้าสีแดงสีเขียว จับยัดบอสไปให้หมดเลย เพียงแต่ว่าแค่สีเขียวเนี่ย แค่ ยัดมันไม่ต้องคุมมันให้เยอะตลอดแล้วกัน แค่ยัดมันให้มันรีบๆกลับเข้าร่างแล้วเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วกัน ในสีฟ้าก็จะ คุมได้นานหน่อย แต่ว่า damage ก็จะช้า ทางที่ดีที่สุดก็คือเป็นตัวสีแดงนี่แหละ มัน ทน damage แรงดี เพียงแค่เราหักดาบติดกระซิ่งไว้ มันก็ตีเราเบาแล้วแหละ ขออนุญาตข้ามช่วงมานิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้บอสสีฟ้าก็ได้รวมร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำอะไรเหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็อันเนี้ยเป็นบอสสีแดงแล้ว บอสสีแดงก็คือขนมของเรา เราก็แค่เพียงยัดมัน ให้ได้แรงที่สุดแล้วกัน อย่างที่ว่า wave 1 wave 2เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย wave 1 wave 2คือผมลงจนแบบ ชินแล้ว ลงแบบเรื่อยๆจนชินแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็คือ เก็บ skill ให้พร้อมเนาะ แล้วก็ มาที่ wave ที่3เลย wave ที่3ก็จะเป็นวาแสงกับ assassin ไฟ ตอนแรกที่ผมบอกว่าใช้ลูลูมาแทนอาร์คน้ำเนี่ย มัน heal ไม่ทันเพราะว่ามันมี passive ของ assassin ไฟอยู่ มันเลยทำให้ heal ลดลง ซึ่งถ้าเกิดเป็นอาร์คน้ำเนี่ย ความแรงของมันก็คือจะเทียบเท่ากับลูลูที่โดน ที่ยังเต็มประสิทธิภาพอยู่เนาะ ชั้นนี้สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่จะให้โฮมุนน้ำเนี่ยทน อาร์ค วาแสงให้ไหว โดยที่เนี้ย ก็คือให้รีบเก็บ เล็กซี่หรือ assassin ไฟเนาะ เพราะว่ามันจะได้ ลดไม่มี debuff heal กัน เนี่ย อันเนี้ยจังหวะเนี้ยพอเห็นว่ามันทนไหวปุ๊บ โอ้ผมนี่ยิ้มแฉ่งแหละ ที่เหลือก็แค่ ดึงโฮมุนให้ได้ มากที่สุดแล้วกัน stat ก็ไปดูตาม ต้นคลิปได้เลย กว่าที่จะหา speed ที่มันลงตัวได้เนี่ย แก้ประมาณ10 กว่ารอบอะ เลยได้ speed ที่มันลงตัวอยู่ที่115นี่แหละ แล้วก็ ไอตัว stat ความถึกอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะ ทำได้นานแค่ไหน อ่ะ เนี่ยตอนนี้ก็คือยิ้มแฉ่งและสติคือแบบโฟกัสเต็มที่ สิ่งที่ยากสำหรับ wave 10มันคือ wave ระหว่างทางเนี่ยแหละ มันไม่ได้ห้องบอสมันก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องบอสเต็มๆเลยแล้วกัน เปิดมาก็คือรีบอสลดเกรดบอส แล้วก็ที่เหลือก็คือคุมเสาข้างๆให้ได้มากที่สุดก็พอละ จะเห็นได้ว่ามังกรเนี่ยผมแทบไม่ได้สา skill อะไรเลย เกาะแตกบอสได้ปุ๊บผม จิกบอสอย่างเดียวที่เหลือตีเสาข้างๆเอาเลย อันนี้ข้างไอตัวที่เหลือก็คือช่วยลดเกรดรีเกรดไปจำอะไรไม่ได้รีให้มังกรหรือรีให้อาร์คน้ำไปเลย เนี่ยรีมังกรให้มันแบบใช้แค่ skill 3ด้วยนะ เพื่อที่ว่าเกรดมันจะได้ลดใช่ปะล่ะแล้วบอสมันจะได้ไม่ฮิวขึ้นมาได้ด้วย เนี่ยบางครั้งก็อาจจะมีหลุดโฟกัสไปบ้าง ก็พยายามกู้กลับมา สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือเสาด้านขวาเนี่ยที่มันเร่งเกรดบอส อย่าแจก debuff บอสเยอะก็พอแล้ว ไม่งั้นมันจะตีแรง มากๆเลย สำหรับการ build skill โฮมุนเนาะ ผมบิวเป็นสาย support ธาตุมืดที่มันขึ้นไปด้านบนสุดเลย จะเห็นได้ว่ามันจะมี skill 1ที่ตี1ทีลบ buff เนาะแล้วก็ skill 2ที่มันเกาะแตก แล้วก็ skill 3อันนี้คือ ทุกคนต้องทำอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีอีกสายหนึ่งก็คือเป็น ลงล่างขั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นบนหมดเลย อันนี้เดี๋ยว ไว้เจอกันตอน ไออีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะทำเป็น แนะ
ยังไม่นอนอีก
นำตัวละคร
หยุดเถอะ
ที่เอาไว้ลง หอเฮลโดยเฉพาะเลยแล้วกันที่ผมใช้เป็นประจำเนาะเอาประสบการณ์ของผมมาใช้ เมื่อกี้มันมีเสียงเล็กๆน้อยๆนิดนึงอันนั้นคือเป็น ผมตั้งเวลานอนไว้แหละ ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งทางแล้ว ไม่จำเป็นไม่ต้องรีแบบ skill แบบให้กิฟต์วันไฟจิกบ่อยๆนะ รีให้คุมเกณฑ์เอาดีกว่า แล้วมาดูกันว่าหอเฮลในเดือนถัดไป ที่จะมาถึงเนี่ย ผมจะเก็บ 30 ดาวได้อีกหรือเปล่า โอเค ผมว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องผม หรือ ไปติดตามได้ที่ Facebook KKaming นะครับ สำหรับคลิปต่อไป จะพบกับอะไร ผมได้สปอยไว้แล้วแหละ ก็ ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย